สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังเลขเด็ดเลขดังหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเปิดใจเจ้าของร้านอาหารทำกระเพราใส่ถุงตามที่ลูกค้าสั่งแบบเป๊ะๆลูกค้าร้านข้าวราดผัดกะเพราแยกใส่ถุงแต่ได้ใบผัดกะเพราสดๆแยกใส่ถุงมาแทนเจ้าของร้านยอมรับเข้าใจผิดแต่หากใครอยากลองสั่งอยากลองก็สั่งได้ จากกรณีในโลกโซเชียลนะครับเจ้าของ Facebook ไม่ขออนุญาตเอ่ยนามได้โพสต์ภาพเราว่าได้สั่งข้าวราดผัดกะเพราโดยให้ทางร้านแยกผัดกะเพราใส่ถุงแต่ได้กะเพราสดๆมาแทนซึ่งหลังจากนั้นได้แจ้งไปที่ทางร้านและเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วจนมีคนแห่แชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานวันนี้วันที่ 27 เมษายนผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังร้านอาหารเชียงกล่าวบางแสนตั้งอยู่ถนนสายบางแสน2ซอย1เลขที่5ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้พบกับนายนันทพลงารอดอายุ 35 ปีเจ้าของร้านเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุตนไปออกไปธุระกับน้องและมีคนอยู่ร้านเพียง2คนกำลังวุ่นกับออเดอร์ตนได้เข้าไปช่วยตนก็เดินได้เข้าไปช่วยพอตนได้ดูบิลออเดอร์ตนก็เลยสะดุดตากับเมนูที่กะเพราแพ็คใส่ถุงอยู่ตนเลยถามคนครัวว่าทำไมทำแบบนี้น้องคนทำก็เลยตอบว่าไม่รู้เพราะลูกค้าสั่งมาแบบนี้ตนก็ไม่ได้สนใจอะไรจนแม้กระทั่งของไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้าเด้งแชทมาทางร้านว่าทำไมกระเพราแยกมาแบบนี้ที่หนูสั่งไม่ใช่แบบนี้นะคะตนก็ตอบกับลูกค้าว่าคงเป็นการเข้าใจผิดและมีการขอโทษลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรตนก็เลยมานั่งคิดจนทำงานจนเบลอขนาดนี้เลยเพราะที่เห็นเมนูคิดว่าลูกค้าคงอยากกินใบกะเพราสดๆตนจึงทำไปแบบนั้นจนลูกค้าได้ลงทาง Facebook จนมีคนมาอ่านและคอมเมนต์จนมีคนให้ความสนใจเยอะมากตนเข้าไปอ่านก็ยิ้มเพราะคนให้ความสนใจเรื่องแปลกใหม่ของเมนูกะเพราและยังบอกอีกว่าหากใครสนใจอยากลองก็มาลองทานได้ที่ร้านแถวบางแสนตั้งอยู่ถนนบางแสนสาย2ซอย1สุดซอยมีรถตู้สีเหลืองทรงคลาสสิกจอดอยู่หน้าบ้านหรือสนใจอยากสั่งไปกินที่บ้านทางร้านก็มีบริการจัดส่งละแวกใกล้เคียงทักมาสั่งได้ที่เพจของร้านร้านเปิด 10 ถึง 20 นาฬิกาของทุกวันก็ถือว่าเป็นเมนูใหม่นะครับพี่น้องท่านใดอยากลองก็ลองดูได้นะครับสำหรับข่าวนี้หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ